อ่ามีหัวหัวขุดเจาะด้วยนะทุกคนเนี่ย โอ้ บางกะปิครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับตอนนี้ก็ยืนอยู่ที่คลองแสนแสบนะครับ ท่าเรือเพชรบุรี หรือว่าท่าเรือเพชรบุรีนั่นเอง ซึ่งจะสังเกตเห็นว่าท่าเรือ เพชรบุรีเนี่ยก็จะมีการทำ ทางเดินริมแม่น้ำนะครับหรือว่าริมคลองแสนแสบไม่ใช่แม่น้ำนะโทษที ก็จะทำค่อนข้างจะกว้างมากๆนะครับดูทุกคนเนี่ยเขาทำมาถึงตรงนี้แล้วนะและที่สำคัญเนี่ยก็จะทำมีแบบเป็นตัวกั้นด้วย สุดยอดมากงบประมาณคือแบบไม่ใช่น้อยๆเลยนะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นจุดแลนด์มาร์คแล้วก็เป็นจุดท่องเที่ยวค่อนข้างจะได้ดีเลยแหละนะครับเพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็ชอบแบบปั่นจักรยาน ตามแบบซอกซอยเล็กๆนะผมเห็นแถวถนนทรงวาดอะไรเงี้ย นะครับเห็นแบบกลุ่มนักท่องเที่ยวเขาปั่นไปแต่ก็ดีนะครับโดยรวมก็จะมีการแบบทำแบบนี้แบบยาวไปเรื่อยๆนะครับคือคลิปก่อนอันนี้เนี่ยผมก็ได้ไปเดินถ่ายบริเวณท่าเรือสะพานหัวช้างนะครับก็เดินไปแถวแถวชุมชนแถวนั้นก็ถือว่าทำเสร็จเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเรือจากตรงนี้เนี่ยท่าเรือ เพชรบุรีนะครับไปยังบางกะปินะครับแล้วก็เห็นว่าบริเวณข้างหน้าผมเนี่ยก็จะมีการเหมือนทำแบบ ตอกเสาตอมงตอหม้อนะครับเดี๋ยวจะถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ๆทุกคนได้ดูกันนะครับก็เป็นการอัปเดตไปในตัวเนาะ อาจจะไปไม่ถึงบางกะปินะผมอาจจะลงจุดใดจุดหนึ่งแล้วก็จะ เดินทางกลับมานะครับซึ่งแถวๆบางกะปิเนี่ยเขาก็ทำค่อนข้างจะเสร็จแล้วนะ นี่นะครับทุกคนก็จะเห็นว่ามีเรือนะครับ แบบมีเครนด้วยนะ โอ้โห สุดยอดมาก อุปกรณ์ บางกะปิครับ สุดยอดมาก มีแบ็คโฮมีเครนด้วย ถือว่าในปัจจุบันนี้นะครับคลองแสนแสบเนี่ย เปลี่ยนไปมาก ที่เขาล้อมเอาไว้เนี่ยที่เป็นแท้งๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบ เอ่อเสาปูนหรือว่าเสาตอหม้อหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคน พี่ๆท่านไหนพอรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าน้ำแบบค่อนข้างจะขุ่นๆ เพราะว่า แถวๆคลองช่องนนท์ก็มีก็มีแบบขุ่นเหมือนกันนะอาจจะเป็นเพราะน้ำแบบ ไหลมาเยอะหรือเปล่าทางภาคเหนือนะ เนี่ยแท้งอันนี้เนี่ยน่าจะมีการสูบน้ำออกแล้วก็ เทเป็นเสาตอหม้อนะคิดว่านะทุกคน ก็มีเสาเข็มด้วย บริเวณริมทางเดินทุกคนจะเห็นว่าแถวนี้เนี่ยเขามีการติดตั้งแล้วก็เป็นทางเดินที่ค่อนข้างจะสะดวกสบายมากนะครับ ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยคลองแสนแสบ จะเป็นคลองที่ ดีกว่าเดิมมากๆดูมีเครนยักษ์ โอ้สุดยอดมาก อ่ามีหัวหัวขุดเจาะด้วยนะทุกคนเนี่ย โอ้ นี่นะครับก็จะเป็นเรือที่แบบเก็บขยะนะครับ สุดยอด แถวนี้นะครับก็น่าจะเพิ่งเสร็จแบบใหม่ๆแล้วแถวนี้ ดู เพิ่งทำนะครับมีจุดที่เสร็จจุดที่ยังไม่เสร็จ ก็จะเป็นจุดที่แบบเออทำเป็นช่วงๆไปเรื่อยๆ ทุกคนจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยจะมีเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวกั้นนะครับตัวกั้นกันตก ยังใหม่ๆอยู่เลย ดู อันนี้เนี่ยถ้าผม ให้ถ้าให้ผมเดานะทุกคน เออน่าจะเป็นแบบเสาตอหม้ออ่ะ จะทำเป็นทางเดินให้มันกว้างขึ้นนะนะ อันนี้ผมเดาผิดหรือเดาถูกก็ว่ากันไปนะ ผมแค่เดา คือเขาทำแบบสลับ แบบสลับจุดกันด้วยอ่ะ โอ้ สุดยอด และดูฝั่งด้านโน้นนะครับก็ยัง ยังมีการแยกแล้วก็พึ่งเทนะครับ โอ้สุดยอด งบประมาณการทำเนี่ยมหาศาลแน่นอนและนี่คือแบ็คโฮนะทุกคนดู โอ้โห แบ็คโฮ อย่างยาว ทั้งสองฝั่งนะครับก็จะมีการทำเป็นตลิ่งอยู่และทุกคนจะเห็นด้านหน้านะครับขวามือเนี่ยก็จะเป็นเสาพวกเสาตอหม้อ นะครับที่เขาทำการ ตอกลง นะครับเพื่อที่จะขยายเส้นทางเดินนะครับบางช่วงบางตอนเนี่ยก็จะเดินลำบากหรือว่ามันแคบนะเขาก็จะมีการ ตอกเสาเข็มเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ทางเดินให้มันมากขึ้นนะ โอ้จุดนี้คือแบบ โอ้โห เครื่องจักรลงแบบเยอะมากนะ โอ้ อะไรจะขนาดนี้ สุดยอดมาก และนี่คือการพัฒนาขั้นพื้นฐานนะ ถ้าจะแต่จะพูดไปเนี่ย ประเทศไทยเนี่ย ในเรื่องของถนนหนทางนะครับ ไม่ได้ลำบากนะบอกเลย ไม่ได้เป็นสองรองใครนะครับ ถนนครอบคลุมทุกพื้นที่ แทบจะทุกพื้นที่ในประเทศไทย นะ และในกรุงเทพมหานครเองเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามีการแบบทำทางเท้านะครับ บางเส้นเนี่ยก็มีการเอาสายไฟลงดินนะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางเท้าที่แบบ ดูแบบแจ่มมาก ดูดีมากนะครับ ทำใหม่หมดแล้วจ้า ผมเชื่อว่าไม่เกินปีนี้น่าจะเสร็จนะ นี่ โอเคทุกคนก็พาทุกคนดูประมาณนี้ก่อนนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่อยากจะมานำเสนอให้พี่ๆทุกคนได้เห็นกันว่านะตอนนี้เนี่ยคลองแสนแสบนะ ไปไกลมากนะครับ และในอนาคตเราจะเห็นคลองแสนแสบในรูปแบบใหม่แน่นอนนะครับ ในรูปแบบที่ทางเดินสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ